อีกหนึ่งข่าวนะครับในปี 2565 นั่นก็คือคดี Forex 3D Forex 3D เนี่ยเป็นข่าวที่เรื่องของการแชร์แล้วก็มีการโกงกันนะครับ แต่จริงๆมันเป็นคดีมาตั้งแต่ปี 62 ตั้งแต่ปี 62 แต่ว่า คดีเนี่ยมันมาเพิ่งจะเริ่มตอนนี้ที่ดาราเปิดเผยชื่อดาราเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องในปี 65 เนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่ามีดาราที่เข้าไปเกี่ยวข้องแล้วก็โดนคดีทั้งที่โดนคดีและไม่ได้โดนคดีและทั้งที่รอดคดีและก็อยู่ในเรือนจำเนี่ยเดี๋ยวเรามารวบรวมกันนะครับว่าในปี 65 นี้นะครับ คนที่ไปยุ่งเกี่ยวดาราที่ยุ่งเกี่ยวกับคดี แชร์ Forex 3D เนี่ยมีใครบ้างและใครรอดบ้าง ใครที่ ถูกดำเนินคดีบ้าง มาฟังกันเลยนะครับ รวมคนบันเทิงเอี่ยวแชร์ Forex 3D